ไหลไม่หยุด สิบสาม นักแสดงตัวท็อป ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา โบกมือลาช่องเจ็ด อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาว จากนั้นก็มีผลงานละครอื่นๆ จนโด่งดังกลายเป็นขวัญใจของใครหลายคน ก่อนจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เนื่องจากต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและธุรกิจส่วนตัวนั่นเองล่ะครับ ด้านพระเอกคู่ช่องอย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์ พระเอกที่หลายคนมองว่าเป็นลูกรักของช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้ครับ หนุ่มเข้มตัดสินใจไม่ต่อสัญญาหลังอยู่มานานถึง แปด ปี เนื่องจากรู้สึกชินและไม่ตื่นเต้นกับรูปแบบการทำงานที่เคยมีอยู่ หนุ่มเข้มต้องการที่จะลองงานในรูปแบบใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปจากที่เคยทำนาวทิสานาฏก็โบกมือลาไปอีกคน หลังจากที่เธอนั้นตัดสินใจเบรกงานในวงการบันเทิงไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย เพราะการเรียนที่ต่างประเทศอาจทำให้ไม่สามารถรับงานได้อย่างต่อเนื่อง งานนี้ทำเอาแฟนๆ อดคิดถึงผลงานละครของเธอไม่ได้ เพราะอีกนานกว่าจะได้มีผลงานให้เห็นทางหน้าจอทีวี ทิสาวริธิสา อีกหนึ่งนางเอกสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี หลังอยู่ชายคาวิกหมอชิตมานานกว่า สิบ ปี เธอก็ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ ทิสาได้เปิดเผยถึงเหตุผลในการตัดสินใจในครั้งนี้ว่าต้องการที่จะลองประสบการณ์ใหม่ๆ และพร้อมที่จะรับงานหลากหลายรูปแบบนั่นเอง มุกดานลินลักษณ์ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวไม่ขอต่อสัญญา โดยมุกดาเผยว่าเธออยากลองเล่นบทบาทที่ลึกซึ้งมากขึ้น และสนใจในบทบาทซีรีส์แนวยูริ นอกจากนี้เธอรู้สึกใจหายเล็กน้อยที่ต้องออกจากบ้านที่อยู่มานาน แต่ก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความท้าทายใหม่ๆ จิน จินนะ อีกหนึ่งพระเอกตัวท็อปของวิกหมอชิต โบกมือลาไม่ต่อสัญญาไปอีกคน โดยมีเหตุผลหลักคือต้องการความเป็นอิสระในการทำงาน และโฟกัสกับธุรกิจส่วนตัว นอกจากนี้เขายังมีผลงานละครทิ้งท้ายอย่างเรื่องทุกอนูฤทัยที่กำลังจะออกอากาศ เป็นผลงานสุดท้ายของเขาในฐานะนักแสดงของช่องเจ็ด แก้มยานิสา นักแสดงสาวดาวรุ่งที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ด ขอเดินทางอิสระพร้อมร่วมงานกับทุกช่องอย่างเป็นทางการ ด้านแฟนคลับที่ทราบข่าวต่างก็ใจหายไปตามๆกัน เพราะฝีมือการแสดงของสาวแก้มนั้นไม่เป็นสองรองใคร แต่ทุกคนต่างก็เคารพในการตัดสินใจและพร้อม support เหมือนเดิม สกายมาเรียไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดไปอีกคน แต่ล่าสุดทำเอาโซเชียลสะเทือน เมื่อสกายมาเรียสลัดลุคนางเอกหวานๆหลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ พร้อมเดบิวต์สู่เส้นทางใหม่ในฐานะศิลปิน เสิร์ฟซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างเพลงปิงปอง เพลงจังหวะซนๆ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนละครมากเลยทีเดียวล่ะครับ ทับทิมอัญญลิน ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกคนแล้ว หลังจากที่ทำงานกับทางช่อง เจ็ด มานานถึง สิบสาม ปี และได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ด้วยเหตุผลที่เธออยากลองทำงานในรูปแบบที่แตกต่างออกไป และท้าทายศักยภาพของตัวเอง และมีโอกาสร่วมงานกับช่องอื่นๆนั่นเองล่ะครับ เมฆจุติ อีกหนึ่งพระเอกที่ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิม พร้อมผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว ทั้งนี้หลังจากที่หนุ่มเมฆได้หมดสัญญาก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆนั้นรอนาน โผล่ร่วมงานกับทางช่อง Workpoint เป็นที่เรียบร้อย งานนี้ทำเอาหลายคนนั้นเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ ฟิล์มกันกฤษเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อย เมื่อเจ้าตัวไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิม พร้อมผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว หลังจากที่หมดสัญญาก็มีผลงานกับทางช่องไทยรัฐทีวี ในซีรีส์เรื่องบ้านโชคดี The Series ซีซั่นสาม นั่นเองแหละครับ อั้มพัชราภาเล่นเอาแฟนๆใจหายไม่น้อย หลังมีกระแสข่าวลือว่าอั้มพัชราภาไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ด หลังอยู่มานานถึง ยี่สิบแปด ปี หรืออาจจะแค่ไม่ได้เป็นนักแสดง แต่ยังคงมีสัญญาใจอยู่เป็น brand ambassador ของช่องเจ็ดเหมือนเดิมที่ผ่านมาหรือเปล่า อย่างไรก็ตามต้องรอให้สาวอั้มออกมาชี้แจงอีกทีแล้วล่ะครับ ปิดท้ายกันที่แทนแทนตะวัน นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาลี ก็ได้หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปอีกคน หลังจากที่ได้อยู่เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดมาเป็นเวลาถึง ห้า ปี ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว โดยฝากผลงานไว้ทั้งหมด สี่ เรื่องคือ สามีชั่วคืน ฮักหลาย My Lady เล่ห์ร้ายเกมลวง และลูกผู้ชายหัวใจเพชรนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ